สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองห้อง KRUSAI ทุกท่านเลยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้เรื่องโลกสวยด้วยสีสันนั่นเองค่ะ สาระการเรียนรู้ที่เราจะเรียนรู้กันในสัปดาห์นี้นะคะ 1. สีธรรมชาติรอบตัว 2. สีมาจากไหน 3. สีที่มนุษย์สร้างขึ้น 4. ประโยชน์ของสีและ 5. สีธรรมชาติที่เรานำมาประกอบอาหารนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้สาระการเรียนรู้แรกกันก่อนเลยนะคะ สีที่อยู่รอบๆตัวเรา สีที่อยู่รอบๆตัวเราได้จากอะไรมั้งคะ ที่เด็กๆสังเกตเห็น 1 เลยก็คือ ผักผลไม้ 2 ก็คือ ใบไม้ และ 3 นั่นก็คือ ดอกไม้นั่นเองค่ะ เด็กๆจะเห็นได้ว่า ดอกไม้ต้นไม้หรือผักผลไม้นะคะ จะมีสีสันที่สดใสและสวยงามมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ สีที่ได้จากธรรมชาตินะคะ วันนี้คุณครูขอยกตัวอย่างสัก
这一次，我真的睡着了。
3-4 สีนะคะเช่น สีแดงนะคะ จะได้จากกระเจี๊ยบ สีเขียวจะได้จากใบเตย สีม่วงจะได้จากดอกอัญชัน และสีเหลืองจะได้จากดอกเก๊กฮวยหรือฟักทองนั่นเองนะคะ เห็นไหมล่ะคะ สีที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยล้วนมีสีสันที่สดใสและสวยงามทั้งนั้นเลยนะคะ นอกจากสีที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแล้วนะคะ ยังมีสีนะคะที่มนุษย์คิดค้นหรือสร้างขึ้นมา ที่เราเรียกกันว่าแม่สีนั่นเองค่ะ แม่สีนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สีค่ะ เดี๋ยวเราลองมาผสมสีเล่นๆกันดูนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างสัก 2 ตัวอย่างนะคะ การผสมสีอันแรกเลย คุณครูจะนำสีแดงมาผสมกับสีเหลือง ก็จะได้สีส้มนะคะ ต่อไปคุณครูจะนำสีเหลืองไปผสมกับสีน้ำเงิน ก็จะได้ออกมาเป็นสีเขียวนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าที่คุณครูพูดมาจริงหรือเปล่านะคะ ลองชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปผสมสีกันดูนะคะเด็กๆ ต่อไปประโยชน์ของสีนะคะ จะเห็นได้ว่าประโยชน์ของสีเนี่ยทำให้สิ่งของต่างๆนะคะ มีความสดใส น่าหยิบ น่าใช้ น่ารับประทานนั่นเองค่ะ นอกจากสิ่งของเครื่องใช้แล้วนะคะ เรายังนำสีที่ได้จากธรรมชาตินะคะ มาประกอบอาหารด้วยค่ะ เช่น เราจะนำสีเหลืองจากฟักทองนะคะ มาทำเป็นบัวลอยค่ะ เด็กๆเคยทานบัวลอยกันไหมคะ สีเหลืองๆที่เด็กๆเห็นในเม็ดบัวลอยนั่นก็คือฟักทองนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ สีม่วงนั่นก็คือสีจากดอกอัญชันนั่นเองค่ะ ซึ่งเขานำอัญชันนะคะมาต้มเอาน้ำนะคะ ถ้าเราต้มโดยไม่บีบมะนาวเนี่ยน้ำอัญชันก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะแต่ถ้าเราบีบมะนาวลงไปนิดหน่อย
这一次，我真的睡着了。
น้ำอัญชันก็จะเป็นสีม่วงนั่นเองค่ะ สีแดงนะคะก็คือกระเจี๊ยบค่ะ กระเจี๊ยบก็ถือเป็นน้ำนะคะ ช่วยในการแก้กระหายได้ค่ะ แค่เรานำกระเจี๊ยบนะคะ ไปต้มใส่น้ำตาลใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ เวลาที่อากาศร้อนๆเนี่ยเราได้จิบได้ชิมนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องสีกันไปแล้ว นอกจากสีธรรมชาติสีรอบๆตัวแล้วนะคะ ที่สีที่เด็กๆจะเจอกันหรือพบอีกบ่อยๆนะคะ นั่นก็คือ สีในสัปดาห์นั่นเองค่ะ ที่เด็กๆจะร้องเพลงหรือท่องเป็นคำคล้องจองว่า 1 สัปดาห์มี 7 วัน 1 วันอาทิตย์สีแดง 2 วันจันทร์สีเหลือง 3 วันอังคารสีชมพู 4 วันพุธสีเขียว 5 วันพฤหัสบดีสีส้ม 6 วันศุกร์สีฟ้า และ 7 วันเสาร์สีม่วงนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ วันนี้คุณครูนำสาระการเรียนรู้ดีๆ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันเด็กๆสนุกไหมคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ด้วยจากสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตก ออกจากบ้านทุกครั้งอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และหลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยงและพื้นที่แออัดนะคะสำหรับวันนี้คุณ KRUSAI ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ